ดอกอัญชัน สมุนไพรไทย แก้โรคอะไรได้บ้าง สมุนไพรดอกอัญชัน แก้โรคอะไรได้บ้าง นอกจากดอกอัญชันจะเป็นสมุนไพรที่เด่นเรื่องสีสัน คั้นแล้วนำมาย้อมผม ทาคิ้วให้ดกดำได้แล้ว สรรพคุณของดอกอัญชันในการรักษาโรคก็มีอยู่อีกไม่น้อยเลยนะคะ ดอกอัญชันเป็นทั้งดอกไม้และสมุนไพรไทยที่คนไทยคุ้นเคยกันมานาน ซึ่งโดยส่วนมากแล้วเราจะรู้จักสรรพคุณของดอกอัญชันในด้านการช่วยทำให้คิ้วดกดำและสามารถคั้นน้ำดอกอัญชันมาทำเป็นสมุนไพรหรือขนมต่างๆได้อีกมากมาย แต่ในวันนี้ช่อง KK Channel ของเราจะขอนำเสนอดอกอัญชันในอีกแง่มุมหนึ่ง สมุนไพรดอกอัญชัน แก้โรคอะไรได้บ้าง ซึ่งจะไล่เรียงจากข้อมูลที่จะทำให้ทุกคนได้รู้จักกับสมุนไพรดอกอัญชันมากขึ้นกันก่อนเลยนะคะ สมุนไพรดอกอัญชัน แก้โรคอะไรได้บ้าง 1. อัญชันแก้ผมร่วง ดอกอัญชันมีสารแอนโทไซยานิน ซึ่งมีคุณสมบัติเพิ่มการไหลเวียนของเลือดในหลอดเลือดเล็กๆของร่างกาย เช่น หลอดเลือดส่วนปลาย ทำให้เลือดไปเลี้ยงรากผมได้ดียิ่งขึ้น แก้อาการผมร่วงได้ดีในระดับหนึ่ง โดยหากจะใช้ดอกอัญชันแก้ผมร่วง ก็สามารถกินดอกอัญชันจิ้มน้ำพริก กินเป็นอาหารชนิดอื่นๆ กินเป็นอาหารชนิดอื่นๆ หรือจะตำดอกอัญชันประมาณ1หยิบมือ แล้วนำมาผสมกับน้ำเปล่า กรองเอาแต่น้ำดอกอัญชันมาหมักผมทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาที แล้วสระผมตามปกติก็ได้นะคะ 2. อัญชัน แก้อาการตาฝ้าฟาง เพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็น สารแอนโทไซยานินในดอกอัญชัน สามารถช่วยบรรเทาอาการที่เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพของดวงตา เช่น อาการตาฝ้าฟาง ตาเสื่อมจากโรคเบาหวาน โรคต้อหิน และโรคต้อกระจกได้ เนื่องจากสารตัวนี้ที่มีอยู่ในพืชที่มีสีม่วง สีแดง หรือสีน้ำเงิน มีส่วนช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของหลอดเลือดขนาดเล็กในดวงตา เพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็นให้เราได้ 3. อัญชัน แก้อาการอาหารเป็นพิษ จริงๆแล้วสารแอนโทไซยานินในดอกอัญชัน ก็จัดเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งนะคะ และยังมีฤทธิ์ยับยั้งเชื้ออีโคไลในทางเดินอาหาร ช่วยแก้อาการอาหารเป็นพิษ หรืออาการท้องเดินได้ ซึ่งวิธีแก้ก็คือ กินดอกอัญชันชุบแป้งทอด หรือจะดื่มน้ำอัญชันก็ได้ ทั้งนี้นอกจากดอกอัญชันแล้ว เรายังสามารถหาสารแอนโทไซยานินได้จากดอกกะหล่ำม่วงและมะเขือม่วงด้วยนะคะ 4. อัญชันแก้ปวดท้อง นอกจากสารชีวเคมีที่ได้จากพืชสีม่วง น้ำเงิน แดง อย่างแอนโทไซยานินแล้ว ในดอกอัญชันยังมีสารแอนติสปาสโมดิก ที่มีฤทธิ์ลดอาการหดเกร็งในช่องท้อง สามารถแก้ปวดท้องให้เราได้ด้วยนะคะ โดยการกินดอกอัญชันแก้ปวดท้อง สามารถนำดอกอัญชัน1กำมือ มาต้มกับน้ำแล้วจิบเป็นชาได้เลย 5. อัญชันแก้ฟกช้ำ ลดอาการบวม สรรพคุณข้อนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับสารแอนโทไซยานินอีกครั้งนะคะ ที่จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตในหลอดเลือดขนาดเล็ก ส่งผลให้เลือดไหลเวียนไปยังเซลล์ต่างๆได้ดีขึ้น และพอมีเลือดไหลเวียนมาเลี้ยงเซลล์ผิวที่ฟกช้ำหรือบวมมากขึ้น อาการผิดปกติเหล่านี้ก็จะบรรเทาลงได้นอกจากนี้สารแอนโทไซยานินก็มีสรรพคุณช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ด้วยนะคะ 6. อัญชันแก้ปวดเมื่อย นักวิจัยชาวญี่ปุ่นได้แยกสารจากดอกอัญชันมาทำการทดลองและพบว่าในดอกอัญชันมีสารเทอร์นาทิน ซึ่งมีคุณสมบัติในการยับยั้งการรวมตัวของเกล็ดเลือด และมีผลคลายกล้ามเนื้อเรียบในร่างกาย จึงช่วยลดอาการปวดเมื่อยที่เกิดขึ้นได้ โดยให้นำดอกอัญชัน 1 กำมือมาต้มกับน้ำแล้วจิบเป็นชา 7. อัญชันแก้ปวดฟัน ตำรับยาพื้นบ้านมีการนำรากอัญชันมาถูที่ฟัน เพื่อช่วยลดอาการปวดฟัน และบำรุงฟันให้คงทนแข็งแรง หรือบดดอกอัญชันผสมกับยาสีฟัน เนื่องจากสารในรากและทั้งต้นของอัญชันมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ช่วยบำรุงเซลล์และชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกายได้นะคะ 8. อัญชันแก้ปัสสาวะขัด ในตำรายาไทยโบราณกล่าวไว้ว่า รากอัญชันมีฤทธิ์เย็น ช่วยขับปัสสาวะ แก้ปัสสาวะพิการและเป็นยาระบายได้ โดยสามารถนำรากอัญชันล้างสะอาดมาต้มกับน้ำ แล้วจิบเป็นชาเพื่อดื่มแก้โรคปัสสาวะขัดนะคะ 9. อัญชันแก้ท้องผูก ทั้งเมล็ดและรากอัญชันมีฤทธิ์เป็นยาระบาย สำหรับคนที่มีอาการท้องผูก จึงสามารถต้มรากหรือเมล็ดอัญชันเพื่อดื่มเป็นยาระบายได้ แต่อาจพบอาการข้างเคียงเป็นอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ในบางคนนะคะ อัญชันแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อย อย่างที่บอกว่าในดอกอัญชันมีสารชีวเคมีที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย แค่เอนโทไซยานินก็เป็นทั้งสารต้านอนุมูลอิสระและสารต้านอาการอักเสบแล้ว อีกทั้งสารในดอกอัญชันยังช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ และมีสรรพคุณช่วยลดอาการบวม เนื่องจากมีฤทธิ์กระตุ้นการไหลเวียนโลหิตในหลอดเลือดขนาดเล็ก ดังนั้นกับพิษแมลงสัตว์กัดต่อยจนมีอาการบวมแดง แค่ใช้ดอกอัญชันตำให้ละเอียด แล้วเอามาพอกบริเวณที่มีอาการ ก็จะช่วยบรรเทาฤทธิ์แมลงสัตว์กัดต่อยได้แล้วนะคะ 11. อัญชันบรรเทาอาการโรคหอบหืด รากอัญชันมีรสขมเย็น ใช้กินสดหรือต้มเป็นน้ำดื่ม จะช่วยลดอาการอักเสบของหลอดลม และบรรเทาอาการโรคหอบหืดได้ เนื่องจากสารจากรากอัญชันจะช่วยลดอาการอักเสบ พร้อมระบายของเสียออกจากร่างกาย ส่งผลให้อาการหอบหืด และระบบทางเดินหายใจทำงานได้ดีขึ้น 12. อัญชันคลายเครียดแก้โรคนอนไม่หลับ งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ในกลุ่มสัตว์ทดลองพบว่าสารสกัดต่างๆที่ได้จากส่วนลำต้นเหนือดิน ใบ ดอก และรากของอัญชัน มีฤทธิ์กระตุ้นการเรียนรู้และความจำ รวมทั้งมีสรรพคุณช่วยผ่อนคลายความเครียด ลดอาการวิตกกังวล และยังมีฤทธิ์ช่วยในการนอนหลับได้นะคะ 13. อัญชันลดความเสี่ยงโรคหัวใจ สารแอนโทไซยานินในดอกอัญชันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และยังมีส่วนช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย จึงช่วยลดอัตราความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ รวมทั้งยังช่วยลดโอกาสเกิดภาวะเส้นเลือดอุดตันในสมองได้ด้วยนะคะ โดยสารตัวนี้จะป้องกันการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันของไขมัน ที่เป็นสาเหตุของไขมันอุดตันในเส้นเลือดนั่นเอง 14. อัญชันลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง สีจากสารแอนโทไซยานินเป็นที่กล่าวขวัญกันมาในหลายชนชาติ เนื่องจากมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ป้องกันแสง UV และต้านการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ดี สรรพคุณทางยาบางอย่างของดอกอัญชันยังคงอยู่ในขั้นของการทดลองและวิจัย ซึ่งยังจำเป็นต้องทำการศึกษาเพิ่มเติม เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากที่สุดต่อไป จึงยังไม่สามารถระบุขนาดและวิธีการใช้ที่เหมาะสมได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตาม ประโยชน์ของดอกอัญชันในการบรรเทาความเจ็บป่วย ก็มีตำรับตำราเป็นยาโบราณมาแต่ไหนแต่ไร ดังนั้นการบรรเทาอาการป่วยด้วยดอกอัญชัน ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ เนื่องจากดอกอัญชันเป็นสมุนไพรหาง่าย ปลูกง่ายในบ้านเรา สำหรับวันนี้ช่อง KK Channel ของเราก็มีสาระดีๆ ประโยชน์ของดอกอัญชันมาฝากแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานช่อง KK Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ